ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมากินนี่นะครับผม ตำซั่วครับผม แล้วก็คั่วหนูนาครับ วันนี้ ฝีมือพ่อเฒ่าเบิดเลยครับผม <laughs> ตำส้มบ่แซ่บคือเพิ่นให้เพิ่นตำให้ <laughs> มามาพี่น้องบ่หลายยายห่างแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อครับผม ข้าวเที่ยงนำกันเด้อครับผม เพื่อสิได้ลงกับมื้ออื่นนะพี่น้อง 10 โมงหมดละ ตำซั่วก็แซ่บครับ คั่วหนูอีกมันขมอำลำ มาเด้อพี่น้องเด้อ คั่วใส่กับผักกันจองครับ ขมอำลำเลย ใส่กับปูนาดองพี่น้อง แม่เพิ่นดองหว่าง 2 มื้อว่าหั่นพี่น้อง กำลังเป็นพอดีเลย อากาศอยู่บ้านก็หนาวหนาว <laughs> ยามมื้อเช้ามานี่เนาะ แล่นเข้ากองไฟก่อนเลย ใส่บักหอยเชอรี่นำพร้อมพี่น้อง หน่วยๆ พีๆ หน่วยๆ อ้วนๆ ขนาดว่าเที่ยงแล้ว ยังเย็นจ่อยๆพี่น้องเลย จะคักบ่คักยังวะ <laughs> คันได้หนาวดิ อยู่ใกล้ภูเขาดิ บรรยากาศมื้อนี้ครับ กระท่อม หลังบ้านพี่น้อง <laughs> อากาศดีครับ ซดเอาซดเอาเนาะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆไปเลย มื้ออื่นพ้อกันอยู่กรุงเทพฯพี่น้อง <laughs> มีแต่ข่าวโควิดเนาะอยู่ไสก็ได้โอ้ หอยเชอรี่พี่น้อง มีแต่หน่วยพี่ๆเนาะ ฝูงบินต่ำพี่น้อง <laughs> กามีปูนะ ปูนาพี่น้อง ตักใส่ซดเอาโลด <laughs> จั่งคักเด้ มา คำนี้ฝากพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง ส้มตำมาขายดีแต่ว่า เบิดเอาผ้ามาเช็ดนำ <laughs> บรรยากาศยามเที่ยงนี่เฮ็ดเวียกขึ้นมาเมื่อยๆ ติพี่น้อง ส้มตำขึ้น โอ้ย มีแฮงปานหยัง มื้อใดบ่ได้กินส้มตำนี่ บ่ได้กินปลาร้านี่ คืออ่อนล้าอ่อนแรงจ้ะ เบิดแล้วพี่น้องบัดนี้ คำสุดท้ายบัดนี้ ใส่อีปูเข้าไป พี่น้อง เบิด เบิดคักเบิดแน่ เอา เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ผมก็มากินตำซั่วเนาะแล้วก็คั่วหนู ฝีมือพ่อเฒ่า <laughs> แซ่บคักจนได้ให้เพิ่นตำให้กิน <laughs> กินยามใดก็ได้วะ เอาสำหรับมื้อนี้ผมก็ สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง จังไดบัดนี้ก็สิเป็นบรรยากาศอยู่กรุงเทพแล้วพี่น้องบรรยากาศอยู่ตรงไร่ตรงนาอยู่บ้านก็เนี่ยก็สิเป็นคลิป สุดท้ายเนาะ เวลาถ้ามาอีกรอบหน้าเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งใหม่ สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม